ครับมื้อนี้เราก็มาหาวิธีนะครับ แก้ไขโรคลัมปีสกินนะครับ ที่มันระบาดอยู่ตอนนี้นะครับคอกผมก็ บ่ทันเป็นนะครับก็ย้านก็เลยต้องหาวิธีนะครับ3วิธีที่ เบิ่งนำเพิ่นแหน่นะครับ แล้วก็คิดเอาเองแหน่นะครับ มื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดอิหยังแหน่นะครับ ครับวิธีแรกก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ ที่เรา เผาถ่านแล้วก็เราก็ไปเอาตรงเอามานะครับ เก็บไว้เพื่อไล่แมลงให้พืชผักนะครับ ผมมาใส่ป๊อกกี้นะครับป๊อกกี้อัตราส่วนผมใส่เครื่องต่อเครื่อง นะครับ ในการฉีดเขย่าเขย่านะครับ เอาไปฉีดงัวบาด นะครับหรือสิเอาซุปน้ำก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ป๊อกกี้ฉีด นะครับ ครับเพิ่นว่าบ่มีผลต่องัวนะครับ มันเลียมันหยังกะ มันสกัดมาจากยางธรรมชาติของไม้ที่เผา นะครับก็ฉีดให้ทั่วโตเลยนะครับบ่มีผลต่อ อันนี้มีผลต่อแมลงครับมันสิขิวนะครับ แล้วก็ลูบนะครับ ให้เขาเนื้อแมงสิหนีนะครับ ลองเบิ่ง ครับวิธีที่2ก็คือ สูตรเก่าดั้งเดิมครับ ตะไคร้หอมนะครับ ใบยูคา ใบผักสะเดา นะครับ อันนี้เฮาสิอูดมึนแล้วก็อูดมัน <laughs> อูดยุงแล้วก็เฟี้ยงนะครับ เดี๋ยว หาหม่องก่อนครับ ครับพื้นที่ในการ ห่มมันก็คือ เราต้องหาแนว ห้องก่อนว่าซั่นมันสิไหม้เฟี้ยงไหม้เกียกไหม้ขี้ควาย ขี้งัวนะครับ ครับอันดับแรกก็คือใส่ ฟางนะครับ เป็นเชื้อเพลิงนะครับ อันดับที่2ใส่ตะไคร้หอม อันดับที่3ก็ ใส่ผักกระเดานะครับ กระเดาขมนะครับ ใบยูคาลิปตัสอันสุดท้ายนะครับ ก็คือขิวนะครับ อันนี้ลองเบิ่งจุดครับบาดนี้ นะครับ มันก็สิมีควันแล้วก็มันก็สิหอม ใบตะไคร้หอมใบ ผักกระเดาแล้วก็ ใบยูคาลิปตัสนะครับ ผสมกันเอามาอูดให้ งัวนะครับ ให้ควายเฮานะครับ ควันพวกนี้มันก็สิไล่แมงนะคุณสมบัติของตะไคร้หอมนะครับก็เป็นคุณสมบัติการไล่แมลงนะครับผักกระเดานี่ผมคิดเอาเองนะครับ ว่ามันสิขิวแล้วมันสิขม นะครับ แล้วก็ ใบยูคาลิปตัสนะขิวนะครับก็เอามา ห่มงัวเฮาก็สิ แมงก็สิหนีนะครับนี่ความคิดผมนะครับ ต่อไปก็เป็นยานะครับที่กำลังใช้กันหลายๆนะครับ คือไซพัด 250 EC นะครับ ผมใส่ซื้อมานะครับ เพื่อฉีดคอกของเฮานะครับ อัตราส่วนกะ 1 ช้อนชาต่อน้ำ 500 มิลลิลิตรนะครับ กะตวงเอานะครับ ผมสิฉีดนะครับ ฉีดพื้นที่ที่มันมียุงหลายนะครับ อัตราเสี่ยงในการมียุงหลายๆ แล้วมันไปตอมขี้งัวขี้ควายนะครับ อันนี้ผมก็ฉีดนะครับ บ่มีผลต่อสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ แต่ว่าพวกบ่มีกระดูกสันหลังนี่มันสิตายนะครับ พวกยุง พวกแมลงวัน พวกเหลือบนะครับ ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด เฮาก็ต้องกางมุ้งให้มันนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ เฮาไล่จั่งใดยามกลางคืนมันก็สิกลับมาคือเก่า เฮาไล่ออกแล้ว เฮาก็กางมุ้งให้มันนะครับ อันนี้กลางคืนนะครับ ที่ผมมาเบิ่งนะครับ สังเกตว่าที่ผมเฮ็ดสามอย่างไปข้างต้นนี้นะครับ ยุงทางในก็สิบ่มีนะครับ ถือว่ามีก็มีหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดสามวิธีนี่นะครับ ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ ในตอนกลางคืนนะครับ อันนี้อยู่ข้างนอกนะครับ ที่ผมถ่ายไว้นะครับ ก็สิมีแมงวัน มียุงบินตอมไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ข้างนอกเพื่อจะเข้าไปหางัวเฮานะครับ อันนี้ก็ถือว่าคนละอย่างกันนะครับ ระหว่างข้างนอกกับข้างในนะครับ ครับ เฮามาเบิ่งยามมื้อเช้านะครับ หลังจากที่เฮาฉีดน้ำส้มควันไม้นะครับ แล้วก็หมสมุนไพรนะครับ แล้วก็ฉีดไซพัด 250 EC นะครับ ก็งัวถือว่าสดชื่นดีนะครับ กินหญ้ากินหยังบ่มีแมงนะครับ ยามมื้อเช้าก็บ่มี มีก็มีหน่อยนะครับ ก็ถือว่างัวสดชื่นนะครับ ก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ ครับ เฮาก็เอาทุกทางนะครับ ที่มันจะป้องกันได้นะครับ ก็นี่แหละครับ เฮาก็กางมุ้งกางหยัง ก็มีวิธีอยู่สามวิธีที่เฮ็ดไปข้างต้นนะครับ ก็ขอให้ผ่านโรคภัยทุกอย่างไปนำกันนะครับ งัวผมก็เฝ้าระวังคือกัน ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อชาวเลี้ยงงัวนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ